แมงมุมออกไปเลย ไงจ้าตุ๊กตา ชุดนี้เราเปลี่ยนหน่อยนะ ตุ๊กตาของเราเป็นมัมมี่แล้ว ส่วนผมของเธอก็พันด้วยผ้าพันแผล ลองใส่กระโปรงดู แล้วก็ทาสีชอล์กให้มันดูเก่าลงอะนะ เอ๊ะแล้วมัมมี่อาศัยอยู่ที่ไหน เบบีทาฮิร่ากำลังอาบแดดอยู่ที่พีระมิด แต่ว่าเธอเบื่อแล้ว เธอก็เลยอยากจะเล่นต่อนะ จะทำอะไรสนุกสนุกดีนะฮะอะไรอยู่ใต้นี้โอ้ตะเกียงนี่นะแม่จ๋าแม่จ๋าดูสิ ลูกรักนี่คือตะเกียงวิเศษ ลองถูดูสิ ยินดีต้อนรับนายท่านทั้งสอง ข้าสามารถให้พรท่าน3 ข้อ โอ้ข้าอยากได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เด็กน้อยคนนี้มีความสุข ถ้าอย่างนั้น ปราสาทจิ๋วของเจ้าหญิงแห่งอัคลาบาเป็นยังไงล่ะคะ ว้าว ชอบจังเลย ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ข้าทำให้พรของท่านสมความปรารถนาแล้ว เล่นเสร็จหรือยังจ๊ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ มานี่เร็ว ขึ้นไปเลยนะลูก ไปเร็วเข้า ตุ๊กตาน้องหมาจะกลายเป็นอะไรนะ เราจะใส่ลวดแล้วก็หยอดกาวร้อน ตอนนี้ทั้งตัวก็กลายเป็นสีดำ จากนั้นก็ตัดกระดาษโฟมออกมา แล้วก็ตกแต่งด้วยสีทอง จากนั้นเราก็ต้องมีไม้กระทาแบบนี้เลยนะ เป็นสัญลักษณ์โลกหลังความตาย คนนี้ก็คืออนูบิส เจ้าแห่งโลกแห่งความตาย เอ๊ะพ่อแม่ทูลหัวอยู่ที่ไหนนะโอ้เรามีของขวัญให้ด้วยนะ อ๋อตัวโตจังเลย หนูโตเร็วมากเลยรู้ไหม โอเคจ้ะ นี่ของขวัญให้หนูนะอะไรอยู่ข้างในอ๋อแมงมุมเราไปนะ ว้าวเจ๋ง นี่คืออนูบิสนี่นา หนูอยากได้มาตั้งนานแล้ว อ๋อเธอชอบใช่ไหม ตุ๊กตา LL ตัวนี้จะต้องแปลงโฉม ทาตา ใส่อายแชโดว์ที่มี glitter สีทอง จากนั้นก็ติดขนตาปลอมลงไปเลย แล้วก็ใส่วิก บู มามี่น้อยพันผ้าหน่อย <laughs> ดูดีจัง เบบีทาฮิล่าเกิดมาที่พีระมิดอันหรูหรา เฮ้ย หนูเบื่อจังเลย มาทำอะไรสนุกสนุกมาก ทำอะไรดีนะ อยากจะเอาจระเข้มาจังเลย แน่นอนจระเข้แล้วก็เสือดาวเนี่ยเป็นของที่หนูชอบ เย้ไงเจ้าหนู มานี่มา ทาฮิร่าดึกแล้วนะ ไม่หนูอยากจะเล่นน่ะ <laughs> เล่นซ่อนหาดีกว่าตอนที่เธอกำลังวิ่งหนีเอาไม่ โอ้ยเจ็บอ่ะ ที่นี่ที่ไหน น่ากลัวจังช่วยด้วย ทาฮิร่าฮัลโหล คุณพี่เลี้ยงมาแล้วเหรอออกไปจากที่นี่กันเร็ว
Yeah.
กล่องใส่สลามแบบนี้จะกลายเป็นสวนขวด เราจะเอาสลามออกแล้วก็ลบ เราจะติดปีกจะได้กลายเป็นแมลงไง แล้วทำขาจากลวด โรย glitter บนลูกบอลโฟม ทาสีเล็บแล้วก็โรยทรายเข้าไป แมลงอยู่เต็มเลย คือมันเป็นสวนขวดสำหรับแมลงอะนะ เทฮิล่ากำลังสำรวจอาณาจักรของเธออยู่แต่แล้วเธอก็ค้นพบอะไรที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะทองคำเหรอ มาให้ฉันเปิดให้เธอดูนะ ว้าวเจ๋งน่ารักอ่ะ เจ้าแมงมุมพวกนี้ชอบอยู่ในนี้เยอะเลยแถมมันยังชอบขโมยของเข้าไปไว้ในรังอีกด้วยดูเจ้าพวกนี้แล้วสนุกจังเลย เทฮิราก็โตขึ้นแล้วแต่ว่าเธอยังแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนเดิมนะก็เพราะว่าแฟชั่นในโลกของมัมมี่ยังเหมือนเดิมยังไงล่ะเราจะใส่สร้อยคอแบบนี้เลยแล้วก็ใส่กำไลนะ ได้เวลามาทำผมแล้ว ปิ๊ง ผมบ๊อบสีสวยกว่า แล้วก็ทำให้ผ้าพันแผลเก่า เมคอัพแบบอียิปต์นั้นก็ต้องกรีดอายไลเนอร์เยอะๆนะ เอเวอลินเป็นนักโบราณคดีเธอออกมาสำรวจในโลกแห่งอียิปต์
Hmm.
ในขณะที่เธอกำลังสำรวจอยู่นั้นเธอก็แตะต้องประตูมิติจนมันเปิดออก ฮะไม่จริงนะ ที่นี่มันขุมสมบัติอย่างนั้นเหรอว้าวเหมือนท่องเวลาเลย
Oh no.
ทำยังไงดีล่ะเนี่ยนี่มันอะไรหนังสือต้องมนต์เหรอเอ๊ะมันอ่านว่าอะไรนะ Almost Latingo Cio Atios ว้าวเวทมนต์ทำให้ทาฮิราตื่นขึ้น <laughs> ในที่สุดข้าก็ตื่นแล้ว เจ้าเรียกข้าเหรอ <laughs> มัมมี่นี่นะ
Hmm.
อ้าวนี่คือหนังสือโปรดข้านี่นะ พอเธออ่านหนังสือปุ๊บเธอก็โตขึ้นปั๊บเลย ตุ๊กตาของเราเติบโตในทราย ทำความสะอาด ทำผมซะก่อน ปิ๊ง เราจะทำผมจากสายหนัง ดัดให้เป็นเกลียวแบบนี้เลยนะ ว้าวทาฮิราผมเธอสวยจัง พอมีผมแบบนี้ผมเธอจะได้ perfect ไงล่ะ ใส่อายแชโดว์อายไลเนอร์แล้วก็ขนตา ใช่ ใส่ตาเยอะๆเลย จากนั้นก็ทาลิปสติกสีทอง แล้วเราก็จะใส่ชุดของเธอให้เป็นสีขาว แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เครื่องประดับสีทอง แน่นอนที่แขนก็ต้องมีกำไล คนรับใช้กำลังเตรียมอ่างอาบน้ำพร้อมกับนมสด ท่านราชินีเพคะ เชิญถอดเสื้อแล้วก็แช่ลงในอ่างน้ำได้เลยนะเพคะ
Wow.
เออดีจัง และกลีบดอกไม้จะทำให้ท่านกลิ่นหอม ผิวของท่านก็จะนุ่มนวล เราจะทำมงกุฎจากสายรัดสีทอง แล้วก็ใส่สายโซ่สีทอง ตรงกลางก็จะมีวงแล้วก็คริสตัล ได้เวลาวันขึ้นครองราชย์ของทาฮิราแล้ว เทพธิดาเบสเตตและอานูบิสมาร่วมงานพิธีของทาฮิรา มาเปิดผ้ากันเลย ว้าว มีงูด้วยเหรอเนี่ย ตอนที่เบสเตตจะจับเจ้างู มันก็เกือบจะฉกเธอแล้ว เดี๋ยวฉันหยิบเองก็แล้วกันนะ มีเพียงทาฮิราเท่านั้นที่งูเชื่อฟัง เจ้างูพยายามพันตัวทาฮิรา แล้วมันก็อารมณ์ดีมากเลย และทีนี้มงกุฎก็เป็นของเธอแล้ว ว่าด้วยอำนาจของเทพเจ้าและเทพธิดาทั้งหลาย ท่านได้รับหมายให้เป็นราชินีผู้ปกป้องเมืองนี้ นี่คาถาของเจ้านะ
Wow.
และในที่สุดราชินีก็ขึ้นครองราชย์ทรงพระเจริญทาฮิรา หลายสิบปีผ่านไป ตอนนี้หน้าของเธอก็เหี่ยวย่นหมดแล้ว แต่พอเธอดูในกระจก เธอก็เห็นตัวเองสาวอยู่เสมอ เราจะทำชุดจากผ้าสีขาว อ่ะ รับนะ
Wow.
ตกแต่งชุดด้วยริบบิ้นเลย ถึงจะอายุมากแล้วแต่เครื่องประดับนั้นไม่เคยน้อยหน้าใคร แล้วเธอก็ยังสวมใส่ตุ้มหู และมงกุฎอันย้ายใหญ่ที่อยู่บนหัว ประชาชนทั้งหลายรักแล้วก็เคารพทาฮิรา เธอเนี่ยมีความรู้เรื่องเวทมนต์โบราณ สามารถเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นทองได้ เจ๋ง นาเบ้เอาน้ำมาให้ข้าสิ ได้เลยเพคะฝ่าบาท โอ้ฉันทำอะไรลงไป โทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เพคะ สีทองแบบนี้เจอจลัดเหลือเกินนะ เราจะทำเจ้าแมวน้อย เจ้าตัวเนี้ยจะเป็นสีดำแล้วก็มีตาแสนสวยแมวตัวเนี้ยมีขนสีทองซะด้วยสิ แน่นอนว่าสร้อยคอของมันนั้นจะต้องประดับไปด้วยอัญมณีล้ำค่า เมียว ทีฮาร่านั้นไม่บอกก็รู้ว่าเป็นทาสแมวอะนะ โอ้โหเจ้าแมวทั้งหลายดื่มนมซะนะ เข้าแถวเป็นระเบียบเลย ใครอยากจะเล่นมั่ง <laughs> ไม้ตกแมวนี่ดีจังเลยนะ โอ้โหแกชอบใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันรู้ว่าแกชอบ ลองฝนเล็บดูสิ และเจ้าจะกลับไปปราสาทกับข้า อยู่ตรงนี้ซะนะ บอกเลยว่าเตียงแบบนี้มีที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะ แมวของข้าจะมีเสื้อผ้าใหม่ที่ทำมาจากทองแท้